หน่วยดอกไม้
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสายฝน พัฒนถลังนะคะ ชื่อเล่นว่าครูฝนค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ช่วงนี้แพร่ระบาดอย่างกว้างขวางและต่อเนื่องนะคะ ทางโรงเรียนจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์กันนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆจะมาเรียนรู้ในหน่วยดอกไม้นะคะ เรื่องชื่อดอกไม้ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน ครูฝนมีนิทานคำกลอนมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
นิทานคำกลอน หนูนิดชมสวนดอกไม้ เรื่องและภาพโดย ลำภูแสงลบ สวัสดีสวัสดีเพื่อนจ๋า หนูนิดชวนมาพาชมดอกไม้ ในสวนมีดอกไม้บานมากมายหลายพันสีสันหลากหลาย บานชื่นชมพูส้มเหลืองนี่ดอกดาวเรืองสีเหลืองเรียงราย บัวหลวงเบ่งบานรับแสงมวลหมู่แมลงแต้มแต่งเริงร่าย มะลิกลิ่นหอมระรวยอยู่ใกล้แพงพวยสีสวยสดใส กุหลาบแย้มกลีบคลี่บานต้นทานตะวันชูก้านดอกใหญ่ นี่ดอกบานไม่รู้โรยพุดซ้อนกลิ่นโชยโปรยกลิ่นไปไกล พลับพลึงสีขาวงามตาดอกปทุมมาลมพัดพาก้านไสว ดอกเข็มแดงเหลืองชมพูสีสันน่าดูอยู่ข้างหงอนไก่ สีขาวดอกมะลิวัลย์นี่ดอกอัญชันเลื้อยพันกิ่งไม้ โป๊ยเซียนสีแดงหนามคมปลูกใกล้ชวนชมชมพูไฉไล ซ่อนกลิ่นส่งกลิ่นหอมแรงชบาสีแดงบานแข่งกล้วยไม้ ดอกโมกเป็นพวงสีขาวลมพัดกร่วงกราวใกล้ดาวกระจาย ลั่นทมหรือลีลาวดีออกดอกสวยดีมีอยู่มากมาย บานบุรีสีเหลืองงามผ่องดอกผกากรองลองมองใกล้ๆ เยอบีราสีสวยแปลกตาสวยงามนักหนาพาชื่นหัวใจ สายหยุดหยุดแล้วกลิ่นหอมผีเสื้อดมดอมตอมคุณนายตื่นสาย บุหงาสาหรีช่องามอยู่ใกล้พวงครามเลื้อยตามพุ่มไม้ ดอกคูณพวงเหลืองระย้าข้างต้นเฟื่องฟ้างามตาจับใจ จำปีดอกสีขาวนวลจำปากลิ่นอวลกลางสวนดอกไม้ เล็บมือนางคลุมซุ้มประตูดอกพวงชมพูชูช่อไสว การะเวกปลูกข้างต้นแก้วเสียงนกเจื้อยแจ้วแว่วดังไกลๆ ชมสวนดอกไม้ร่มรื่นสองพี่น้องสดชื่นรื่นรมย์หัวใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานคำกลอนสนุกกันไหมคะ ต่อไป เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของดอกไม้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ต่อไป เราไปเรียนรู้ชื่อของดอกไม้กันนะคะ ดอกมะลิ ดอกอัญชัน ดอกเฟื่องฟ้า ดอกบัว ดอกลีลาวดี ดอกดาวเรือง ดอกเข็มแดง ดอกชบา ดอกกระดุมทอง ดอกพุทธรักษา ดอกบานไม่รู้โรย ดอกกุหลาบ และดอกบานบุรี เป็นต้นค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของดอกไม้กันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านคำศัพท์กันเลยค่ะ
Flowers. Lotus. Lotus. Lotus.
ดอกบัว
Sunflower. Sunflower. Sunflower.
ดอกทานตะวัน
Orchid. Orchid. Orchid.
กล้วยไม้
Rose, rose, rose.
กุหลาบ
Jasmine, jasmine, jasmine.
มะลิ
Gardenia, gardenia, gardenia.
ดอกพุด
Orange jasmine, orange jasmine, orange jasmine.
ดอกแก้ว
Frangipani, frangipani, frangipani.
ดอกลีลาวดี
Hibiscus, hibiscus, hibiscus.
ชบา
Globe amaranth, globe amaranth, globe amaranth.
บานไม่รู้โรย
Butterfly pea, butterfly pea, butterfly pea.
อัญชัน
Marigold, marigold, marigold.
ดาวเรือง
Ixora, Ixora, Ixora.
ดอกเข็ม
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของดอกไม้กันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เช่น ดอกมะลิ ดอกบัว ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกอัญชัน ดอกพุทธรักษา ดอกดาวเรือง และดอกลีลาวดีนะคะ ท้ายคลิปนี้คุณครูอยากให้เด็กส่งคลิปน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการบอกชื่อดอกไม้ที่เด็กๆชอบ มาหนึ่งชื่อนะคะ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย เด็กๆจะต้องดูแลรักษาสุขภาพ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อเด็กๆจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน สวมแมสตลอดเวลานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ